สบายดีพี่น้อง มาเฮือนเด้อบัดนี้เด้อ สิปิดเอาหมากหุ่งมาตำก่อน ใหญ่เลยเด้หมากหุ่งนี่ ปิดเมือมื้อนั้นก็เบิดเลย เออ เอาหยังสุเอานี่ ไปเอาเสียม ไปหาเสียมมาเสาะบอกไป เอาเสียมเหยื่อ เอาขนาดเอาเหยื่อบ่ถึงแล้วมันสูงเติบ ไปเอาเสียมมาลูก ใหญ่เลยหมากหุ่ง หาเบิ่งอยู่หั่นละ บรรยากาศ ผักอีเลิศก็เกิดเองได้นี่นะ เกิดไปทั่วทีปเลย มีเบิดผักอีเลิศนี่ เบิด สมสอสมเสียวเกิดเอง ไม่ได้ปลูก บรรยากาศ แดดเลยพี่น้อง แดด มื้อเช้าเนี่ยฝนตกแฮงอีหลีมื้อเช้าเนี่ยนะ สิไปตลาดกะสาย ก็เลยมาตลาดสาย แล้วก็ออกตลาดก็มานี่ ใหญ่เลยเด้ โอ้ย แดดให้ผู้ขานี่ทน ให้หมากสาลีใหญ่ คันฝนตกดุๆ นี่ก็มันก็สิล่ม มันก็บ่เป็นได้นี่ นี่ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้อีก
แต่ละหมากน้อยเบิด
สามหน่วย มากินได้อยู่ตำตลอดได้พี่น้องเอ้ย โอ้โห ในเฮือนนางอ้นนะ เอาใบนี่มันออก
ใบมันเน่าบ่ อะ
ตัดก้านตัวมันตายออก
จะไปสับตัวยังบ่ตายนำ
ได้หมากหุ่งเมือสามหน่วย
มาสามหน่วย
โรงแรมอยากอาบบ่น้ำนี่
ลอยบ่ นี่ดอก บ่กล้าลอย
ลอยบ่ คักแท้ได้นี่ ลอยนี่ ตึมตั้มตึมตั้มได้น้ำฝนนี่
น้ำฝนบ่นี่
คักแท้น้ำฝนน่ะ น้ำมันสะอาดสะอ้าง
น้ำเย็นขนาดได้
เย็นคักเลย แม่นางจ้อยมาตักไปใส่เด้อพี่น้องเด้อน้ำนี่
เย็น
แม่นางจ้อยมาตักเอาไปใส่ไปอาบ เอาให้เพิ่นมาตักเอาอยู่นี่
ลุงเบิ้ลมาละ
มาใส่ แม่นางจ้อยเพิ่น ตัวนี้อันยังน้อยอยู่นี่นะ
ยังน้อยอยู่
โอ้ย หน่อไม้นะ ข้อยสิเอามือสิต้มอยู่บ่เนาะ
หลายขนาด แต่ชีวิตเอาได้ บ่มันอยู่แคมหนอง หนองปลา ปลาก็ใหญ่ขึ้นหน่อยหนึ่ง
เพื่อนก็ต้มหน่อไม้ก็น่าไปหามื้อเช้านี่เด้
บ่เอาดีกว่า
สิเอาก่อนเนาะ
เอาบ่
เอามือไปต้ม เออ
กอมันบักหลายๆ ล่ะ เบิ่งข้างในนี่ก็มี แม่เฒ่าหมอนน่ะ อยู่ในน่ะมี
เอามาต้มกินก่อนพี่น้อง หน่อไม้สังไพรแซ่บได้ มันอ่อน
เออ นี่เด้ กอยาวอยู่ใน
เออ หน่อยาว เอา หักเอาซะ
เอาได้บ่
นี่
เออ
นี่ เอาเมือ มาต้มแจ่วกะปิกิน
นี่เด้หน่อน้อยๆ
แจ่วปลาแดก
เอ้ย บ่แม่น พู้นนะ
นี่ เอาเมือ ตัวไหนยาวแล้ว เอาตัวนั้น
มีแต่หน่อยาวๆ เอาเมือแล้วเด้ ใส่ถุงยางบ่ ปลาดุกโตน้อยขนาด
โอ้ ยังบ่ใหญ่เด้อ
บ่กล้าไปเด้อ
ปะไว้ก็ยาวซื่อๆ ถ้าเบิ้นก็บ่ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย
เราบ่มักบ่
เอาเมือกิน พอ
พอแล้ว
ปะไว้
หลายโพด แม่เฒ่าหมอนลาวว่าลาวสิปอกเมือเลย
ปอกเมือแล้วบ่เอาเมือแบบนี้แล้วมันหนัก ปอกเมือแล้วก็ค่อยสิต้ม เอาเด้อ หน่อไม้ข่อยต้ม แซ่บขนาดเลยได้ ข่อยต้มนี่ ข่อยเฮ็ดหยังก็แซ่บ นี่เนาะ มาเฮือนพอใจ เออ สินบ่ เออ มันอ้วนเนาะ เมียสิหลุย ป้าตกไปจนหลง หลงเมียสิหลุย เออ เออ มันอ้วนอะไร ยามผัว
มันเคย
ไปหลายปีแล้ว ทำงานเมืองไทย บ่ได้มาจักเทื่อ หาเข้ามา
หาก็เคยเห็นหน้า
อ่อนๆ หน่อไม้สังไพรพี่น้องเอ้ย
ตัดง่ายเนาะ
นี่ปอกหน่อไม้สังไพรนี่ แม่หมอนสิแปะเรียบร้อยได้นี่ นี่ นี่บ่ได้ยาก ปอกหน่อไม้สังไพรนะ ตัดนี้บัดนี้ ฮะ ง่าย บ่ได้ยากนะ บ่ หน่อไม้สิพอเฮ็ดหน่อไม้ถง ค่ะ มันบ่พอว่าสิเฮ็ดถงดอก ถ้ามันหลายอีหลีก็ไคอยู่ดอก พอแต่ได้กินได้แกงได้ต้มหั่นแหละ มันบ่หลาย บ่สิได้เฮ็ดฮอด 40-50 ถง มันไคดอกบ่
กล้วยเจ้านี่เนาะ 2 ปีแล้วเนาะ กล้วยหลายขนาด ส่ำสิกินเนาะกล้วยนี่ ต้นกล้วยก็บักใหญ่ หน่อไม้ปอกง่าย
ปอกง่ายเด้ บ่ได้ยาก แม่หมอนปอกหน่อไม้นะ
เฮ็ดแนวนี้เลย
มีดเขาๆ มันบ่ได้ยากเด้ ตัดบ้องมันแก่ออกเบิดแล้วก็นั่นโลด บ่ได้ยาก ถากกะทิไปเลย ฮะ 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 ตัดหาง ฮะ
จบ
แล้ว นะ บ่ได้ยากเด้
เหลืออีกสามหน่อบัดนี้
คนปอกเป็นนะ คนปอกบ่เป็นมันก็ยาก <laughs> แม่หมอนแม่ค้าเก่าเด้อ
ปอกแล้วละเมือบ่
แม่ค้าขายหน่อไม้ตะกี้
หน่อไม้หลายบ่
โอ้ย ตะกี้แม่หาหน่อไม้ขายเลย ข่อยพักโฮงเฮียนน่ะ วันเสาร์น่ะ คือข่อยไปหาหน่อไม้ขาย หาเงินซื้อปื้มซื้อซอเอง ข่อยบ่ได้ขอเงินพ่อแม่ พ่อแม่ทุกข์ยาก หาเงินซื้อปื้มซื้อซอเอง แม่ตายปาข่อยแต่น้อยๆ แม่ตายปาข่อยแต่อายุข่อย 10 ปี พ่อข่อยเอาแม่ใหม่ พ่อข่อยเอาแม่ใหม่ ข่อยก็เข้าโฮงเฮียน หาเงินซื้อปื้มซื้อซอเอง ข่อยบ่ขอพ่อ หาเอง หาเก็บยานางขาย หาเก็บผักขี้เหล็กขาย
ขายได้บ่
ผักขะแยง เฮ็ดเป็นมัด ไปขาย โอ้ย ก็ได้ขายเลยเนาะ ว่าแต่หาบไป เฮือนใกล้ตลาดได้ตะกี้นะ เฮือนใกล้ตลาด ลุกตั้งแต่ 3 โมงเช้า เครื่องขายเต็มหาบ เครื่องขายนี่เต็มหาบเลยแหละ เป็นผัก โอ้ย ลงพุ่น
หามาหลาย
ไปแจ้งตลาด 5 โมงเช้า ไปแจ้งตลาด 5 โมงเช้า แม่ค้าเขามาซื้อเอาเลย เขาซื้อไปขายต่อเด้ เขาไปส่งแม่ค้า แม่ค้าเขาซื้อไปขายต่อ
ซื้อไปเลยเนาะ
ซื้อมาเลยเด้ บ่ได้ไปนั่งขาย แม่บ่ได้ไปนั่งขายเด้ มากับแม่ค้าเขาก็หุ้มผึกใส่เลย
แต่เจ้าย่างมา เขาย่างมาเลย
บัดนี้ก็ขายหมดแล้วก็หาซื้อแนวกินแนวอยากมาแล้วบัดนี้สิกินหยัง ซื้อมาแนวกิน ข้าวต้มขนมได้หมักกะซื้อมา ข่อยก็ส่ำเจ้านี่แหละ ช่วงนะ น้อยๆ กลมๆ แบบเจ้านี่แหละ ข่อยก็ได้อายุ 10 ปี แต่ว่าข่อยเป็นกระโตกกว่าเจ้าแน่น้อยนึง ข่อยก็คนแข็งแฮง ข่อยบ่ได้อ่อนแอใด หาเงินซื้อปุ่มซื้อโซเด้
แล้วแล้ว
งามพี่น้อง แล้วเด้นี่ หน่อไม้แม่หมอน เรียบร้อย โรงเรียนจีน มาใส่ถุงเมือบัดนี้ ไป
ตัดง่ายเนาะ คลิปนี้แม่เฒ่าหมอนแล้วก็บ่ได้มีหยังหลายดอก
คลิปนี้ก็มาเฮือนเด้อพี่น้อง เอาหมากหุ่งเมือตำ แล้วก็ได้หน่อไม้เมือต้ม ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ โอเค พี่น้อง บาย
บ๊ายบาย ได้หน่อไม้เมือต้มกินมื้อนี้
งามๆ